สวัสดีครับวันนี้พบกับ ohhotoys นะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับเป็นงาน Vibration Star นะฮะกับ Naruto นั่นเองซึ่งตัวนี้จะมาเป็นตัวเดียวๆแบบนี้ นี่ไม่ได้มีคู่มานะฮะอันนี้หน้ากล่องด้านข้าง ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบนนะฮะแล้วก็ด้านล่างโอเคอันนี้จะมาแกะดูกันเลย ซึ่งตัวนี้นะครับในกล่องก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้ อันนี้จะมาเป็นลักษณะของถุงถุงเดียวแบบนี้เลยนี่ นี่เราจะมาแกะดูข้างในกันนะฮะ <coughs> ตัวนี้นะฮะตัวครึ่งล่างก็คือจะมาเป็นเต็มๆตัวแบบนี้ ซึ่งการลงสีส่วนต่างๆไอเนี่ยข้างหน้าเนี่ยจะมีเป็นแบบไฮไลท์สี ช่วงตรงนี้อยู่จะเป็นสีเข้มๆขึ้น นี่ส่วนด้านอื่นก็จะเป็นสีปกติแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นอีกสีหนึ่งจะมีไฮไลท์นิดนึงนะฮะช่วงด้านหน้าอย่างนี้ แล้วอันนี้ก็จะ เป็นหัวอันนี้ก็คือ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นผ้าเหมือนกำลังปลิวอยู่ รายละเอียดสีผมจะเป็นประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะไม่ได้มีเดือยเอาไว้เสียบเดี๋ยวให้ดู มันจะมีเป็นเสา และก็มีเป็นฐานอย่างนี้ นะฮะ ซึ่งคือเราต้องเสียบด้านหลังอย่างนี้ ตัวนี้นะฮะการลงสีส่วนต่างๆก็คือลอกมาตามตัวหนังสือ ด้านหลังตรงนี้นี่ตัวสัญลักษณ์จะมีนูนๆขึ้นมานะครับนี้ เป็นด้านข้าง ซอง กระเป๋า บ้างข้างบน รายละเอียดจะมาประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้วิธีตั้งของมันคือเสียบเสาข้างหลังแล้วก็เสียบเข้าฐานได้เลย มันจะยืนเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่ ก็คือ แบบนี้เลย ไม่ต้องมีเดือยเสียบกับขาข้างล่าง คือเสียบเสาด้านหลังอย่างเดียวเลย โอเค <coughs> อันนี้ก็จะเป็นละเอียดประมาณนี้นะฮะ จะหมุนให้ดู ส่วนความสูงของตัวนี้นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 17 ครึ่งนะฮะอันนี้ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ อยู่ที่ 17 ครึ่งนะฮะ ซึ่งถ้าเอาจริงๆผมว่ามันน่าจะเล็กกว่าตัว ก่อนๆหรือเปล่า ทั้งขนาดไซส์ขนาดตัวเนี่ยน่าจะเล็กกว่านะมันดูเหมือนผอมๆลงมาหน่อย กับ Naruto ตัวนี้นะถ้าเทียบกับพวก GARA เทียบกับอิทาจิที่ยืนลักษณะท่าทางคล้ายๆกัน ผมว่าตัวนี้มันดูเล็กลงมาหน่อยหนึ่ง นี่ แต่ว่าท่านี้ก็สวยนะฮะตัวนี้ถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โอ้โหทอยของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ